สวัสดีค่ะ พบกับดิฉัน ฮิปโปมรกตไม้ทอมฮะ วันนี้จะมาเล่าการปฏิวัติฝรั่งเศสคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ค่ะ เป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองครั้งสำคัญ โดยประชาชนร่วมมือกันโค่นล้มอำนาจกษัตริย์ในระบบเก่า จากระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ มาเป็นการปกครองระบอบกษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญ สาเหตุการปฏิวัติสรุปได้ สี่ ประการดังนี้ค่ะ หนึ่ง ความตกต่ำทางเศรษฐกิจ พระเจ้าหลุยส์ที่ สิบหก กษัตริย์ได้ใช้ชีวิตอย่างหรูหราและฟุ่มเฟือย แถมยังจะไปเก็บภาษีจากประชาชนเพิ่มอีก สร้างความเดือดร้อนและไม่พอใจอย่างมากแก่ประชาชน จึงต้องออกมารวมตัวชุมนุมกัน สอง ความเหลื่อมล้ำทางสังคม ในฝรั่งเศสมีโครงสร้างทางสังคมแบบชนชั้น หนึ่ง นักบวช พระ สอง ขุนนางและชนชั้นสูง สาม สามัญชน ชาวนาที่ยากจน และชนชั้นกลาง พ่อค้าช่างฝีมือ สาม ความเสื่อมโทรมของระบอบการปกครองแบบเก่า ฝรั่งเศสปกครองด้วยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ โดยกษัตริย์มีอำนาจมากที่สุดทรงอยู่เหนือกฎหมาย โดยเฉพาะในรัชสมัยของพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบหก ที่ใช้อำนาจโดยไม่ฟังเสียงประชาชน ไม่สนใจบ้านเมือง สี่ อิทธิพลของแนวคิดทางการเมือง โดยเฉพาะงานเขียนของนักปราชญ์เหล่านี้ที่กระตุ้นเร้าและชี้ให้ประชาชนกระหายในเสรีภาพ เหตุการณ์ปฏิวัติ ประชาชนรวมตัวกันจัดตั้งสมัชชาแห่งชาติ เหตุการณ์บุกทำลายคุกบาสตีล การยกเลิกอภิสิทธิ์ของขุนนางและประกาศสิทธิมนุษยชนและพลเมือง การปกครองของฝรั่งเศสในปัจจุบัน ในปัจจุบันฝรั่งเศสมีการปกครองระบอบกึ่งประธานาธิบดี โดยรัฐธรรมนูญแห่งสาธารณรัฐฝรั่งเศส ได้ประกาศใช้เมื่อ ยี่สิบแปด กันยายน หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด